เอา
อ๋อ
เข้าไป
ขึ้นบนไงขึ้นบน
เบิ้งเบิ้ง
เห็นแล้ว ว่าหันกูไงลงรางเนาะ
เหลือไว้ เหลือไว้สั้นๆก็พอครับเปลือง
อ๋อ
โอเคทีนี้
ขึ้นบนขึ้นบน
ต้องทำแบบนี้ทุกรอบนะครับเพราะว่าเราจะดึงเส้นนี้
จะได้กลับก่อน
ต้องให้ตัวที่ถูกดึงครับอยู่เส้นล่าง ใช่ เหลือเยอะๆเหลือเยอะๆหน่อย
บ่ายโมงใช่ไหม
โอเค
ได้
ดึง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 
โอเคครับ ดึง
แล้วมันดึงไกลโว้
เออได้เยอะมันก็
ไม่ไรเดี๋ยว ได้ขยับได้
อ๋อ
อีกก็ได้ครับขยับอีกหน่อยนึง
กำลังเทอยู่
บีบก่อนบีบเครื่องก่อน บีบเลยบีบค้างไว้ ไม่ใส่เส้นนี้ก่อนเส้นนี้ถูกจับโอเค มันถูกจับลึกๆมาข้างล่างจับหน่อยโอเคครับ ปล่อยมือเลยแล้วก็เอาเข้านี่เส้นแรกนะครับดึงอย่างนี้ก่อน
เราทำแล้วนะ
โยก โยกไปครับโยกครับเดี๋ยวมันไหลเองโยกไป โยกไปโยกไปโยกไป
ดึงดึงดึง
พอ บีบครับบีบเลย โอเคถอยออก
ใช่ใช่ใช่ครับว่าเดี๋ยวนี้ก็คือสองตัวนี้ได้รับการ
เราที่จะตัดนะครับตัดก็ บีบเข้า ใส่เข้าไปก่อน นี้ เข้านี่ เขาลองคัตเตอร์ครับนี้ดึงจริงละ ออกไหม เอาไหมครับ ไปนะเดี๋ยวเราตัดก็บีบเลยเพราะว่ามันอยู่ในคัตเตอร์แล้ว นะครับ
ได้แบบพี่